อนงามบ่จ้ะ ตุ้ยแจ่ว อืม สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับจังซี้กะแซ่บอีกแล้วจ้า ได้บักผีผ่วนจ้า ผลไม้ป่าตามฤดูกาลเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาฝากพี่ต้อนน้องจ้า ก่อนที่สิไปแซ่บแซ่บนำกันมื้อนี้ จังซี้กะแซ่บฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้จังซี้กะแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้จังซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อต่อไปนำแหน่เด้อจ้า มาจ้า มาซิมนำกันเลยจ้า อันนี้หน่วยสุกจ้ะ หมากผีผ่วน ผลไม้หายากจ้ะพี่น้อง ได้กินปีละเทื่อจ้ะ นี่จ้ะ ลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้จ้ะ ภาษากลางเพิ่นสิเอิ้นว่าลูกนมแมวจ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วเกลือ อืม รสชาติออกเปรี้ยวๆจ้ะพี่น้อง หน่วยสุกออกเปรี้ยว อมหวานจ้ะ อืม แซ่บ คุ้ยแจ่วเกลือ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลมากินนำกันจ้ะ พู้นน่ะ เพิ่นลอนงามบ่จ้ะ ตุ้ยแจ่ว อืม อืม แซ่บจ้ะ มักหน่วยแบบนี้พี่น้อง มันจะเปรี้ยว สีเหลืองเหลือง คือมันเหิมจ้ะ หน่วยสีเหลืองมันเหิม อืม ในเพิ่นสิออกแบบ เป็นคันยำในเนาะจ้ะ สิเป็นหอมหอม กลิ่นหอมหอม คันผู้บ่มักเพิ่นก็สิว่าขิวจ้ะพี่น้อง ได้บรรยากาศเถียงนาน้อยริมสาจ้ามื้อนี้ บรรยากาศธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนานะจ้า อืม แซ่บ หอมในมันน่ะจ้ะ สีเขียวนี่คือหน่วยดิบพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะสู่เบิ่งจ้ะ ลักษณะก็สิเป็นพวงแบบนี้จ้า ต้นเพิ่นก็สิเป็นเครือจ้า อยู่ในป่า บ่ได้เอามีดมาขออนุญาตเด้อจ้า สิเป็นจั่งซี้จ้ะหน่วยดิบ นี่จ้ะ ในเพิ่นก็สิเป็นสีประมาณนี้ ยังบ่ดำ คันยังบ่แก่นะจ้ะ เป็นสีน้ำตาลจ้ะ ตุ้ยแจ่วพี่น้อง อืม ในสิเป็นหอมหอม หน่วยที่ยังบ่สุกก็สิออกรสฝาดจ้ะ ลูกนมควาย ภาษากลางเพิ่นเอิ้น บ้านทางบ้านนอกเพิ่นเอิ้นหมากผีผ่วน เอาละเนาะจ้าพี่น้องจ๋า พอหอมปากหอมคอจ้ะ กินหลายบ่ได้จ้ะ สิเป็นโรคไข้หลี มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า มื้อนี้ได้หมากผีผ่วนมาฝากพี่น้องป้องปายหมดซุผู้ซุคนจ้า ขอลาตัวไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย